สวัสดีจ้า FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง ก่อนอื่นก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องสิมาเอาเรื่องเล่าของคุณนายแม่ไปหาหมอรอบสองนะคะพี่น้องมาอัปเดตอาการในจักหน่อยเนาะนะคะ พ่อแต่ว่าคุณนายแม่ลงรถปั๊บมันบ่คะพี่น้องแอดเพนเองก็รออยู่พุ่นแล้วเพราะว่าแอดเพนเองพาคนไข้พาเพื่อนอีกผู้หนึ่งนะคะพี่น้อง จริงๆแล้วก็มาเริ่มต้นว่าตอนแรกแอดเพนว่าแอดเพนสิบ่ได้ไปแล้วล่ะเพราะว่าคุณนายแม่เองก็ถือว่าคุณนายแม่ฮู้จักมองแล้วแม่นว่าล่ะพี่น้อง แต่เผอิญว่าแอดเพนเองไปหาหมู่บัดนี้พี่น้องหมู่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่เคยไปเคยมาหากันตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่สมัยยังเฮ็ดอยู่ธุรกิจเก่า แต่บัดตานี้อยู่ๆก็คิดอยากไปหาเพิ่นเพราะว่าผ่านไปทางนั้นพอดีไอ้เพิ่นเองก็คิดว่าเพิ่นอยู่ดูดีมีสุขอยู่ละตินะคะ แต่พอไอ้เพิ่นแวะลงไปหาพูดคุยกันจักหน่อยว่าพ่อบ้านเพิ่นนั่นเจ็บป่วยมาเป็น4 เดือนแล้วซั่นนะคะก็มีโรคภัยที่น่าเป็นกังวลนะคะพี่น้องก็เลยชวนไปหาคุณหมอจรอีก เมื่อชวนแล้วเพิ่นก็บ่รู้จักที่จักหม่อง เพิ่นก็บอกว่าพาไปแน่เด้อก็เลยพาเพิ่นไปซะเด้พี่น้อง ในระหว่างเพิ่นเข้าตรวจเสร็จสรรพเรียบร้อยพอดีคุณย่ามาบัดนี้ส่งเพิ่นขึ้นรถแล้วคุณย่าก็มาฮอดพอดีนะคะ พี่น้อง ก็เลยว่าเอาตอนแรกว่าสิบ่ได้ไปเด้บัดแล้วก็ว่าเมื่อได้ไปก็ท่าบริการดูแลคุณย่านำประมาณนั้นนะคะ พี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตติดป้ายจักหน่อยก่อน โอเคเนาะพี่น้องเอ้ยจัดหนักจัดเต็มอีหลีว่ะกำลังสิเว้าถึงเรื่องเล่าของคุณนายแม่ก็ต้องเอาภาพยนตร์เรื่องคายอ้อมาโชว์จักหน่อยนะคะพี่น้อง เหตุผลนะคะเพราะว่าหยังบอสโจเพิ่นได้ทราบเพิ่นได้บอกแม่แล้วนะคะ แม่ฟ้าวเซาเด้อแม่เด้อก่อนหน้าที่แอดเพนสิแนะนำให้ไปฮู้จักคุณหมอนะคะ คุณหมอจอนนะคะ พี่น้อง ได้ยินเพิ่นว่าสิให้คุณแม่นายแม่เซาไว้เด้อเซาให้มันก่อนฮอดวันที่20สิได้ไปถ่ายหนังพาเองบ่สามารถจะซอยเหลือตัวเองได้ร้อยจะไปถ่ายหนังได้จังใดวะไอ้เพ่นก็คิดมันว่าล่ะไปมาไอ้เพ่นก็เองก็เลยเห็นคุณย่ามาโพสต์ว่า อยากจะให้ผู้ใดมีหยังมียาดีมีหมอดีก็บอกแน่เด้อนี่เพิ่นโพสต์ไว้ไอ้เพ่นเห็นเท่านั้นแหละไอ้เพ่นก็ว่า ต้องบอกอีกแล้วล่ะนะคะ จริงๆแล้วก็หน้านี้แอดเพนเองก็ได้บอกบอสโจไปแน่แล้วล่ะนะคะ พี่น้อง อดใจบ่ได้ก็เลยบอกคุณย่าลงใต้คอมเมนต์เล่านะคะ หลังจากนั้นก็บอสโจเพิ่นสงสัยเพิ่นก็สิไปคุยกันเนาะพี่น้อง บอสโจเพิ่นเลยทักมาว่าคุณย่าสิไปอยู่เด้อว่าซั่นนะคะ ก็เลยได้ตรวจกันตรวจแล้วพาคุณย่าตรวจหาคุณหมอไอ้เพิ่นเองก็ลงคลิปไปแล้ว คลิปหนึ่งแล้วนะคะ พี่น้อง แล้วก็มาอัปเดตอาการหลังจากมาตรวจได้ประมาณมื้อสองมื้อมีการเปลี่ยนแปลงแบบชนิดที่ว่าชัดเจน คุณย่ากินข้าวดีตื่นขึ้นมากระปรี้กระเปร่าแตกต่างจากที่เคยเป็น มาตรวจเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะสำหรับมื้อนี้คือวันพฤหัสนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นรอบสองของคุณย่านะคะพอแต่ว่าคุณย่าลงรถมาบาดนี่ไอ้เพ่นก็ยังอยู่หันรอ take care คุณย่าอยู่นะคะ คุณย่าลงมาปุ๊บเท่านั้นล่ะเนาะจริงๆแล้วก็เดี๋ยวสิบ่เข้าใจนะคะ พี่น้องว่าเป็นหยังคุณย่าถึงได้นวดหน้าสปาหน้าคุณย่าเป็นหยังคือยังได้สระผมทำผม แล้วทำไมแอดเพ่นถึงได้ไดผมให้คุณย่านะคะ พี่น้องนะคะกสิเท้าความเนี่ยจักหน่อยหน่อยเดียวนะคะ พี่น้องว่าแฟนคุณหมอนะแฟนคุณหมอจอนนะคะเพิ่นมีเอิ้นว่าเพิ่นเปิดเป็นสถานเสริมความงามคู่กัน ผู้แฟนเป็นหมอ รักษาคนไข้ผู้ภรรยาเพิ่นเป็นผู้เปิดร้านทำสปา แล้วก็ทำผมนะคะบาดนี้พอคุณย่าลงรถปุ๊บมันว่า คุณหมวยนะคะ แฟนคุณหมอกะมาเชื้อเชิญคุณย่าไปสปาหน้าเพราะว่าเพิ่นเองก็อยากจะสปาหน้าให้คุณย่าตลอดที่แล้วแล้วล่ะ แต่คุณย่าเนี่ยยังบ่ทันได้พร้อมนะคะดูความเหมาะสมอยู่ แต่พอมาถึงตรงนี้ก็ได้เห็นความการเปลี่ยนแปลงของคุณย่าแล้ว ก็เลยเชิญคุณย่าเข้าไปสปาหน้าสปาหน้าเสร็จแล้วก็สระผมนะคะ หลังจากนั้นก็เข้าพบคุณหมอนะคะ ถึงคิวพอดีนะคะ คุณหมอเองก็ตรวจให้แล้วก็คุณหมอเองก็ให้ความเป็นกันเองนะคะ พี่น้องทุกสำหรับคุณย่านะคะ พี่น้องแอดเพนเองก็คือได้เอาคิวไว้ถาแล้วนะคะ ก็ได้คิวที่20นะคะ20 20 21 22แล้วก็23 24ประมาณนั้นนะคะ ก็คือได้คิวเอาคิวไว้ถาแล้วพร้อมทั้งตัวแอดเพนเองก็ได้ตรวจนำนะคะก็ถือว่าพอเฮ็ดผมแล้วพอดีก็เกินคิวไปจักหน่อยดอกก็คือให้ผู้อื่นเข้าไปก่อนนะคะ พี่น้องเอาคิวต่อเฮาไปก่อนนะคะ ตามนั้นก็เฮ็ดให้คุณหมอพอแต่คุณย่าเสร็จแล้วก็เข้าตรวจพอดีนะคะก็ตามที่แอดเพนเลยลงคลิปให้เบิ่งคุณหมอเองมีความนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนนะคะ บอกว่าเป็นกันเองนะคะ และที่สำคัญก็คือ กะหลักๆก็คืออยากเห็นคุณย่าแข็งแรง พร้อมกับไปทำการแสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่ล่ะ เห็นบอกว่าวันที่ 20 สิไปเข้าฉากนะคะพี่น้อง คาดการณ์ว่าคุณย่าน่าจะไปได้ นะคะ ขอให้คุณย่าหายวันหายคืนนะคะ หายให้เร็วไวนะคะ เป็นปกติให้เร็วไว ในเวลาอันทันท่วงทีนะคะ อย่างรอบที่แล้วก็2 มื้อ 3 มื้อก็ชัดเจนมาระดับหนึ่งแล้ว สำหรับรอบนี้นะคะ คุณหมอเองก็บอกว่าคุณหมอ ให้ว่าจัดหนักพอสมควรนะคะ ก็คือ โหมลงไปในส่วนที่บกพร่องนะคะ ก็คือว่าคุณหมอเองบอกว่าคุณหมอจัดให้เต็มที่นะคะพี่น้อง เอ้า ตามนั้นนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ก็มีแนวมาเว้าสู่กันฟังประมาณนี้ล่ะนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้าเด้อ และที่สำคัญก็อย่าลืม กดติดตามให้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้อง หรือจะคอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะคะ ท้ายคลิปบอสโจกับอีหล่าน้อยฝากช่องกับแอดเพน ขอบคุณหลายๆ นะคะ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง 28 สิงหาคม ลงสู่จอทั่วประเทศนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ